ก็
สวัสดีฮะทุกท่าน
อาจจะไม่น่าบาช่วงเท่าไหร่วันนี้นะครับผม
ใช่ อ่ะยืนเป็นเพื่อนสักคนหน่อย
เห็นบ้านอยู่เห็นบ้านอยู่
ไป
มันเหงานะอยู่คนเดียวนะ
ไป พี่บ่าวเข้าฟิล์มหน่อย
เออ
ผมเสียงไม่สบายเลย
ผมพูดไม่เป็น
โอเค
แล้ว
ผม
ผมอยู่หลัง
เดี๋ยวผม
กล้อง
ตั้งกล้องก่อน ไปผมไปยืนเป็นเพื่อนก็ได้
กราบสวัสดีทุกช่องเนาะ
แต่หน้ามันนะ
นะครับหน้ามันได้อยู่ไม่เป็นไรเออปิดหน้าไว้
หน้าผากทำไมมันระยิบระยับขนาดนั้น
เออหน้ามันนะเนี่ย
ได้เหรอ เกิดอะไรขึ้นเลย
ครับผม สวัสดีเป็นทางการครับ
โอ้ตั้งหน้ามันมากเลย
พี่บ่าวทักแล้วผมออกแล้ว
เฮ้ยอยู่ก่อนพี่อ๋อไม่น่าทักเลย
อ๋อเหรอ
เดี๋ยว เออหน้าสวยหน้าสวยหน้าสวย
สวย
หลังจากเนาะเมื่อเช้านะเราก็ได้
อือฮึ
ทำคลิป ชี้แจงเรื่องยอดเงินของเราเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอในการ ต่อไฟหรือว่าซื้อไม้ฝาเนาะ
อือฮึ
นะครับ ทางผู้ใหญ่ใจดี นะครับก็เลย มอบเงินให้สองท่าน นะเพื่อเอาไปซื้อ อุปกรณ์ที่เรายังขาดเหลือเนาะ
ข่าวดีสองเด้ง
สองเด้งเลย อุสามสิมีสามนะ
สามเลยบ่
สาม
โอ้
นะก็ ท่านที่หนึ่งเนาะ ครับ
ทำไมวินหัวหายใจไม่ออกเดี๋ยวอันนี้ออกก่อนนะ
เดี๋ยวให้กัปตันเป็นคน
หายใจไม่ออก
ถือไปก่อนเนาะ ท่านที่หนึ่งคุณแม่ นะผู้ใหญ่ใจดีจากชุมพร
อ๋อ FC จากชุมพลเฮ้ยผมถือเลยเหรอ
นะถือหน่อย ถือมันจะได้เห็นคลิปสวยหน่อย
ให้พี่บ่าวถือบ้างดีกว่าพี่บ่าวมาถือหน่อย
หน้ามัน
ถือภาพสวยๆ
อันนี้
รอไป
FC จากชุมพรนะฮะมอบให้ 2,000 เพื่อร่วมสร้าง
ครับผม
บ้านหลังนี้
อันนี้เป็นท่านแรก
ใช่นะฮะ
ท่านต่อไป
ท่านต่อไป นะก็จะแบ่งเป็นสองส่วน
จัดไปให้ผมก็ได้
นะท่านต่อไปก็จะแบ่งเป็นสองส่วน นะ ท่านนี้นะเราจะได้ยินชื่อบ่อยๆ คุณแม่เพ็ญศรี
โอ
นะฮะ
้
คุณแม่เพ็ญศรีก็สมทบมาอีก 2,000 บาท
ครับผม
นะฮะและอีก500นี้ท่านมอบให้เป็นค่าน้ำมันรถในการเดินทาง
ครับ
นะไปอาจจะไปซื้อไปอะไรเนาะ
ครับผม
นะครับ รวมเป็น
ครับ
2,500นะครับอันนี้ร่วมทำบ้านอันนี้ร่วมเติมน้ำมันรถ
ครับผม
นะครับก็ทั้งสองท่านเลยวันนี้ข่าวดี โอ้สามเด้งเนาะ
ใช่สามเด้ง
นะ สามเด้งเลยนะครับทีนี้
ที่ไหน
ไม้ฟ้าเราก็น่า
เอารวมไว้
ไม้ฟ้าเราก็โอเคแล้วเนาะทีนี้
น่าจะเพียงพอ
น่าจะเพียงพอเนาะ
เพราะว่ายอดเมื่อเช้าเนี่ยเราที่เราแจ้งไปไม้ฟ้าน่ะมันพออยู่แต่ว่าที่มันติดขัดก็คือระบบไฟเนาะ
น่าจะ
อืม
ซึ่งได้มาเพิ่มอีก 4,000 เนี่ยเราไม่รวมค่าน้ำมันเนาะ
ครับ
ก็เป็นกลมๆก็คือ
อืม
4,000 4,000 นี่คาดว่าน่าจะเพียงพอระบบไฟบ้านหลังนี้
อืม พออยู่
พอไหมพี่บ่าว
ครับผม
พออยู่
นี่ถามพี่ใหญ่ก่อน
พอ
เนาะน่าจะเพียงพออยู่
ผมพอผม แล้วแกยังไม่พอ
ใช่คาดว่าน่าจะเพียงพอ
ถามผู้อาวุโส
เออ
ครับผม
ผู้อายุเยอะ
เอา เออ
ผู้มีประสบการณ์
ผู้เฒ่าผู้แก่
เฮ้ยผู้มีประสบการณ์
เป็นผู้ การ ดีกันเยอะ
อะไร ก็สรุปนะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้หรือยังไง
นะ
ผมว่านะอันนี้ลองปรึกษาทีมงานดูก่อน
หรือว่า
พรุ่งนี้ให้พี่นายไปซื้อเลยดีไหม
เออเอาเลย
ทั้ง
อืม
ไม้ฝาแล้วก็ระบบไฟหรือยังไง
อืม ไฟเยอะก่อน
เพราะว่าเผื่อว่าผม แล้วก็ทีมงานบางส่วนอาจจะได้เชื่อมเหล็กเชื่อมอะไรรอ
เออไฟฟ้าในน่าจะซื้อเลยอะ เนาะ
ทุกคนว่าไง
ไฟไว้ก่อนไฟทีหลังก็ได้
ดีไหม ไฟที่หลังก็ได้ไฟซื้อที่นี่ก็ได้เนาะ
อืม
เพราะมันราคาเดียวกันหรือเปล่า
อืม
อืมน่าจะไม่ต่างหรอก
เอออ่ะ
หรือเปล่าว่าไง
ไม่รู้ดิ
เนาะ
ไม่แล้วจะไปซื้อที่ไหนกัน
ไม้ฝานี้เพราะว่าถ้าไปโกบอนน่ะมันจะถูกกว่าครึ่งหนึ่ง
เออในไปเลยไปซื้อบอลนเลย
เพราะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ร้าน
โอ้
เออ
บ้านเรามันอาจจะหยุดนะ
นั่นคือปัญหา
เอามาเนี่ยก่อน
เออร้านปิดอย่าเพิ่งไปซื้อโอ้ยดีแล้ว
แน่นอน
เราวันนี้ก
<laughs> ไปเรา
็
ปัญหาคือไปไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
วันอาทิตย์
วันนี้แล้วก็นี่อันนี้
เอารอก่อนดีกว่า
อืมนี่
เออ
มาก๊กก๊กเก๊กๆกันก่อน
<coughs> มีจะที่เรือที่ก่อนอยู่
โกบอนเฮาปิดด้วยเหรอวันอาทิตย์
มาเก็บงานว่าได้ฉาบห้องน้ำด้วยเนาะพรุ่งนี้
ฉาบไหมพรุ่งนี้
หืม
เราต้องมีฉาบห้องน้ำด้วย
ฉาบ
พัฒนายโกบอนเฮาปิดด้วยเหรอวันอาทิตย์
ฮะ ไม่รู้ดิวันอาทิตย์ก็ปิดนะ
ไม่ กูบอลเฮาส์ไม่แน่แต่บ้านเราอะปิดพรุ่งนี้ถ้าสมมติว่าจะซื้อที่บ้านเราอาจจะไม่ได้ซื้อไง
ไว้ก็เมื่อ
แต่ถ้าซื้อก็บอนเฮาส์ก็น่าจะได้
เดี๋ยวไปศึกษาดูก่อนเนาะ
ต้องไปซื้อดู
เออ
ไปดูก่อน
ถ้าไม่ปิดพรุ่งนี้ก็แบ่งทีมงานไปซื้อไม้ฝาเนาะ
อืม
ก็เป็นไปได้ ส่วนรายละเอียดว่าซื้อกี่แผ่นเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวนับคำนวณเอา
คำนวณเนาะเดี๋ยวค่อยคำนวณเดี๋ยวเอาดูทีหลัง
ใช่ ครับผม
น่าจะเพียงพอ
ใช่
นะก็เป็นข่าวดี
ข่าวดี
ก่อนค่ำ
ครับผม
นะก่อนแยกย้ายกลับเนาะ
ใช่
นะเอ้าอวยพรให้ทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ผมเหรอยะ
ครับผม
ก็ขอบพระคุณเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านนะครับ
ครับผม
ก็ขอให้ท่านเนาะสุขภาพแข็งแรงนะฮะท่านคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมหวังเนาะดังปรารถนานะเงินทองที่ท่านมีอยู่แล้วก็ขอให้ท่านมีเพิ่มเพิ่มขึ้นไปอีกเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยสาธุ
ครับผม
ขอบคุณ
สาธุ
นะทั้งสอง
ครับ
ครับ
ท่านนะครับ
ครับ
มีความสุขความเจริญนะครับผม
ใช่ก็วางแผนคร่าวๆไว้ว่าพรุ่งนี้อาจจะได้ไปซื้อไม้ฝาเนาะ
โอ้นะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็พวกเราก็อาจจะบางส่วนก็อาจจะรอทำงานรอที่นี่
ครับผม
ครับผม
เพราะว่าพ่อฉาบไว้เนี่ยพ่อก่อไว้พรุ่งนี้อาจจะได้ฉาบเนาะ
โอ้
อือฮึอือฮึ
พี่เอกเนาะ
โอ้สวยเนาะ
คาดว่า
ครับผม
ยอดเลยครับผม
ประมาณนี้
ก็โอเคเนาะ
ก็สรุป
อืม
สิ่งที่เราขาดเมื่อตอนเช้าที่เราแจ้งไปเนาะ
อืม
ในส่วนของระบบไฟตอนนี้เรามีทุนเข้ามาแล้วเนาะ
ครับ ครับ
นะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีสองท่านเมตตาเข้ามาก็คาดว่า
ครับผม อ๋อครับ
น่าจะเพียงพอนะพอสอบถามพี่บ่าวเมื่อกี้พี่บ่าว
ครับผม
อืม
เป็นพี่ใหญ่แล้วก็มีประสบการณ์
เป็นผู้ที่อาวุโส
ครับผม
โอโซ
การ
ส่วนขาดเหลืออะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่คร่าวๆเราขาดไปประมาณนี้ที่เราแจ้งไปเมื่อเช้า
เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึง ครับผม
ครับผม
ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็บ้านหลังนี้สามารถดำเนินต่อไปได้นะครับผม
ครับ
โอ้นะครับ
ครับผม
คาดว่าเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเสร็จเนาะพี่บ่าวพี่เอกเนาะ
อือฮึอือฮึ
ก่อนปีใหม่เป็นไงพี่บ่าว ปีใหม่ได้ไหม
ผมไม่เสร็จอ่ะ
ฮะ
พี่บ่าวเสร็จ
ผมมีเรื่องก่อน
อุปกรณ์อ่ะอุปกรณ์เพียงพอแล้วตอนนี้แต่ว่าเสร็จหรือไม่เสร็จเดี๋ยวเรารอทีมงาน
อ๋อเหรอ เออ
เออ
อืม
ทำกันไปเรื่อยๆเพราะเราต้องทำด้วยลงคลิปไปด้วยนะ
เลยครับผม
อ่า
จะได้มีรายได้
ตั้งแต่ ปีใหม่มีในมีเบียวมีเบียวอยู่
ถ้าลุยอย่างเดียวไม่ได้ลงคลิปเลยเนี่ยโอ้ครอบครัวน่าจะไม่มีเงินใช้นะทุกท่าน
อืม
ครับผม
ก็ให้เข้าใจพวกเราด้วยเนาะ
ครับผม
อือฮึ
นะส่วนถ้าใครมีงานมีอะไรที่บ้านก็ต้องปลีกตัวไปทำงานที่
ครับ
ใช่
บ้านให้เสร็จก่อนถึง
ครับผม
ครับผม
จะมางานจิตอาสาได้นะครับผม
อือฮึ
อืม
บางทีหลายคนอาจจะเห็นมาไม่ครบหรือว่าขาดคนใดคนหนึ่งไปเนี่ยไม่ต้องคิดมากนะ
อืม
ครับ
นั่นคือเขาติดภารกิจนะครับผมให้เข้าใจตรงนี้ด้วยเนาะ
ครับ
แล้วก็ดูงานครอบครัวเราก่อนนะครับผม
โอเคใช่เพราะว่า
ครับผม
เออ
นั่นแหละ เราต้องเคลียร์งานเคลียร์อะไรที่บ้านให้เสร็จก่อน
อืม
ครับผม
นะถึงจะมาได้เหมือนผมก็เหมือนกันถ้าผมมีงานมีอะไรผมก็ต้องไปนะฮะ
ครับผม
ครับ
อืม
มีกี่นาทีแล้วเอ่ย
ในโอเค
หก
6
โอ้หก
เจ็ด
นาทีโอ้
เหรอ
เจ็ด
7 นาทีเนาะ
โอ้โห
อืม
อ่ะเดี๋ยวก็
ก็เป็นข่าวดีก่อนกลับ
เจ็ดแล้ว
อือฮึ
นะฮะ
ครับผม
เข้าของเนาะเดินทางกลับเนาะ
ใช่ก็เดี๋ยวเดินทางกลับกันเนาะเก็บ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดี
อืม
ข้าวเก็บของ
ฮะท่านผู้ชม
ครับผม
นะครับโอ้ข่าวดี
โอ้
ก่อนกลับเนาะ
ก่อนกลับนะทีผมก็ดีใจด้วย
เหมือนกัน
ก็
งานจะได้ไม่ต้องหยุดชะงักเนาะ
อือฮึ
ก็
ทำงานต่อได้นะ
นะครับก็ขอบคุณนะครับ FC จากชุมพรนะครับแล้วก็
เป็นข่าวดีก่อนกลับนะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อไม้ฝาที่นี่เนี่ยราคา
อืม
คุณแม่เพ็ญศรีนะฮะที่นะครับ
ก็จะค่อนข้างสูง
เราเสียน้ำมันไปแค่300 เนี่ยเรา
ร่วม นะครับ
อืม
ทำบ้านให้กับคุณแม่แรดนะครับ
สามารถไปซื้อที่สกลมาเนี่ย
คุ้มค่านะคุ้ม
มัน
นี่
ค่ากว่า
แบบคุ้มกว่าไปเป็นครึ่งนะเป็นครึ่งเลย
นะทุกท่านก็เป็นข่าวดีนะ
เป็นบ้าน
คุณแม่
จากที่สมมุติเราลงทุน
น้องๆก็
อ่ะฟัง
FC จากชุมพรมอบให้ 2,000 บาทนะฮะแล้วก็
มัดละ เท่าไหร่แล้วนะผมก็จำไม่ได้แต่ว่ารู้สึกว่าประมาณครึ่งหนึ่งอะนะ
คุณแม่เพ็ญศรี
อะไร
ถ้าซื้อที่ไอ้ไม้ฝาครับ
มอบให้ 2,000 บาท แล้วก็มอบให้ค่าน้ำมัน
อืม
เพราะว่าที่โกบอน
อีก 500 บาทนะรวมเป็น
ที่เราไปซื้อตอนนั้นกับพี่เอกประมาณแผ่นละ 55 บาทเนาะ
นี่เขาไปดูมูนี่ดิ
4,000 นะท่านผู้ชม
อืม
10 แผ่นมันก็ 550 10
อืม
ก็เป็นข่าวดีนะค่ำนะ
แผ่นนี้มันจะได้2 มัดเลย
อืม
เพราะมัดหนึ่งมัน5 แผ่นเอง
อาจจะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
แต่ว่าถ้าเราซื้อที่นี่เนี่ยมัดหนึ่งมันตกประมาณน่าถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่า700หรือว่า
ตอนนี้นะ อาจจะเสร็จก็เป็นได้ตอนกลับ
900นี่แหละ
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดวันนั้นนะถ้าใครพอจะจำได้ลองคอมเมนต์บอกดูหน่อยเนาะ
อืม
ครับผมก็เติมน้ำมันไปมันก็คุ้มกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราก็ไปเช็คอีกทีนึงว่า
อืม
ร้านปิดหรือเปล่าเนาะโกบอนเฮาส์พอเป็นร้านใหญ่
อืมพรุ่งนี้วันอาทิตย์ อืม
นะครับถ้าไม่ปิดเราก็ไปซื้อแต่ถ้าปิดเราก็รอก่อนนะครับ
ใช่ใช่ ครับ
ก็อัปเดตล่าสุดเนาะห
อื้ม
องน้ำก็นู่นเกือบเสร็จวันนี้ก็อีก โอ้โหพ่อลุยแบบไม่กินข้าวเที่ยงเลยน่าสงสารมากเราก็บอกให้พ่อหยุดพักบ้างนะหยุดกินข้าวเที่ยงบ้างหรือพ่อบอกไม่หิวไม่หิวก็ลุยใช่ไหม
อืม <laughs>
เราก็ไม่อยากบังคับเนาะ
อืมอืม
พ่อก็เป็นช่างทำงานทุกวันอยู่แล้วก็เลยไม่อยากบังคับ ตอนนี้พ่อยังไม่หยุดนะที่เรากำลังพูดอยู่ตอนนี้
ครับผม
อ่ะโอเคครับผมแจ้งข่าวดีก่อนกลับบ้านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับผม ครับ ขอบพระคุณเนาะคุณแม่เพ็ญศรีแล้วก็ FC จากชุมพรอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ สวัสดีครับ